ตัวสตรอเบอรี่กับกล้วยอบแห้งครับ
คือไอ้ตัวของมันเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ผสมกับ banana แล้วคุณเอามารวมกันว่างั้น
ใช่ครับ ในส่วนของโคโค่นะครับ เราจะใช้เป็นนมมะพร้าวครับใช่ครับ
แล้วก็ตามด้วยนมกล้วย
โคโค่บานานี่ครับ
โคโค่บานานี่ หวานแหววมากครับ สวัสดีครับ ถึงเวลาของมินิบาร์ปาร์ตี้อีกแล้ว
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
วันนี้มีเมนูอะไรครับ
เมนูวันนี้มีชื่อว่าโคโค่บานานี่ครับ
โคโค่บานานี่
ใช่ครับ
ไม่ใช่โคโค่บานาน่าด้วยนะ
ใช่ครับ เป็นบานานี่ฮะ
อ๋อ เป็น banana ผู้ชาย บานานี่ผู้หญิงป่ะ
ใช่ครับ <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มเลยครับ
สิ่งที่พิเศษก็คือเราจะเอาตัวสตรอเบอรี่กับกล้วยอบแห้งครับ มาบด อันนี้ผมบดไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ย คุณนี่ใช้ส่วนผสมประหลาดล้ำ นี่คือไอ้ที่บดเนี่ย คือมันมาจาก
ใช่ครับ มาจากเฟลกที่เป็นขนมอบแห้งอ่ะผลไม้อบแห้ง
อ๋อ ไหนดู
อ่าลองดูนะฮะ
เออนี่ผมไม่เคยเห็นเลย คุณก็ช่างไปสรรหาซื้อมานะครับ
ที่เป็นบานานี่เพราะว่าเป็น banana กับสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ คือไอ้ตัวของมันเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ผสมกับ banana แล้วคุณเอามารวมกันว่างั้น
ใช่ครับ ตรงนี้เราจะเอาไว้สำหรับแต่งแก้วครับ
อ๋อ โอเคครับ
โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ
บด ก็คือคุณจะแต่งแก้วก่อนใช่ไหม แล้วถึงจะค่อยชง
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่าตอนบดก็ตำตำตำส้มตำเลยครับแล้วก็บดบดยาฮะ
โอเค ก็คือคุณใช้ขนมเมื่อกี้แหละ
ใช่ครับพอบด
แล้วก็มาบดรวมกัน มันก็เลยเป็น บานานี่ผสม บานาน่าผสมกับสตรอเบอรี่แหม
ครับกลายเป็นบานานี่
โอเคครับ โอเค นี่เป็นศัพท์ของคุณเองเลยนะ ผมว่า
ใช่ครับ
อืม ก็คือเอาปากแก้วมา
ใช่ครับ
มาหมุนให้น้ำเชื่อมติดกับปากแก้วนะครับ
ครับหลังจากนั้นครับเราก็จะเอามา
เสร็จแล้วก็ไปแตะกับขนม
ถูกต้องครับ
อืม สีมันเหมือนพริกกับเกลือเลยครับ
ใช่ครับแต่เป็นพริก
สีเหมือนพริกกับเกลือของร้านผลไม้รถเข็นน่ะ
แต่เป็นพริกกับเกลือที่ครั้งนี้จะเป็นความเปรี้ยวหวานแบบ
อ๋อ
หวานๆหน่อยนะฮะ
โอเค ก็เป็นรสชาติของไอ้ขนมนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่พริกกับเกลือ
ใช่ครับ
แต่สีมันเหมือนครับ อืม
อ่าประมาณนี้ครับ
อา ก็จะได้แก้วที่แต่งรอไว้แล้วว่าง่ายๆ
ใช่ครับ
โอเค เวลาเรามี cocktail ที่ต้องแต่งแก้วนะครับ เราแนะนำว่าเราควรจะแต่งแก้วรอไว้ก่อนครับ เพราะว่าพอเราชงเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันก็เอามาเทใส่แก้วได้เลย
ใช่ครับ
เยี่ยงนี้
ถ้า
เยี่ยงนี้ครับนี่
ถ้าแต่งช้าก็คือ เครื่องดื่มอาจจะละลายครับ ส่วนผสมของน้ำแข็งจะเยอะ
อ่า ส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้วมันก็อาจจะละลายก่อน อันนี้ผมแอบไว้นิดนึงนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
เริ่มชงกันเลยครับ
ครับ ในส่วนของโคโค่นะครับ เราจะใช้เป็นนมมะพร้าวครับ
เริ่มด้วยนมมะพร้าว เท่าไหร่ครับ
ใส่ไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร ครับ
สองช็อตครับ
ใช่ครับ ต่อด้วยนมกล้วยครับ
แล้วก็ใช้นมกล้วยครับ Milk Drink Coconut แล้วก็ตามด้วยนมกล้วย
ใช่ หกสิบ มิลลิลิตร เหมือนกัน
สองช็อตเหมือนกันครับ คือสัดส่วนเท่าๆกันระหว่าง coconut กับกล้วยครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว
แล้วผมรู้มาว่าพี่โป้งชอบแสงโสม
โอ้โห
ครั้งนี้เราจะใส่แสงโสมรวมกับของหวาน
<laughs>
แต่พี่พี่โป้งไม่ชอบของหวาน
ใช่ครับ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามันลงตัวจริงๆ
เฮ้ยแล้วมันจะไปกันได้เหรอครับ
ไปกันได้ครับ
แล้วแสงโสมนี่คุณใส่เท่าไหร่ครับ
ใส่ไปที่ สี่สิบห้า ครับ
เฮ้ย ช็อตครึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาละเว้ย แสงโสมนี่เป็นรัมนะครับ
ใช่ครับ จากนั้นครับ ใส่ไซรัปสตรอเบอรี่
อ่า เติมหวานเข้าไปอีก
ไซรัปตัวนี้เป็นของมินิบาร์นะครับ
ครับ
จะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานที่เข้มข้น
ก็เมื่อกี้เราใส่ นมกล้วยไปแล้ว อันนี้เราก็ต้องเป็นไซรัปสตรอเบอรี่ครับ
ใช่ครับใส่ไปที่
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ มิลลิลิตร ครับ
ยี่สิบ มิลลิลิตร
จากนั้นครับใส่น้ำแข็ง
แล้วก็เช็ค
ถูกต้องครับ
อืม สีแบบนี้นี่มันนมชมพูชัด
ใช่ครับ
ๆ อ่า
ก็เทใส่ไปในแก้วที่เตรียมไว้ครับ
แก้วเมื่อกี้นะครับ ที่เรามีขนมติดปากแก้วไว้แล้ว อืม สีสันนี่มันนมชมพูจีจี เฮ้ย ตกแต่งด้วยกล้วยฝานครับ
ใช่ครับ แล้วก็โรยด้วยผงขนมที่เรามีอยู่
อ่า ก็คือเมื่อกี้ที่เรามาแปะขอบแก้วไว้แล้ว เรามาโรยหน้าด้วย
ใช่ครับ
อืม หวานแหววจริงๆครับ เมนูนี้มีชื่อว่า
โคโค่บานานี่ครับ
โคโค่บานานี่ หวานแหววมากครับ นี่แหละครับ อะไรนะ
โคโค่บานานี่ครับ
โคโค่บานานี่ แต่ว่าตกแต่งด้วยกล้วยนะครับ ก็ชื่อมาจาก บานาน่าผสมกับสตรอเบอรี่นะครับ ก็เลยเป็นโคโค่ก็มาจากส่วนผสมอันหนึ่งที่แบบว่าเป็น coconut
ใช่ครับ
สามผลไม้หลักครับ แล้วก็ตามด้วยสุราไทยที่ทุกคนชื่นชอบครับ รัมไทยครับแสงโสม ชิมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมควรจะชิมด้านไหนก่อนคุณครูเคนแนะนำไงดี
ได้สองด้านเลยครับ ถ้าอยากจะสัมผัสตัว cocktail เดียวก็
อ่างั้นผม
ด้านที่ไม่มี
ผมชิมส่วนที่ไม่มีไม่มี option แต่งก่อนนะครับ
ได้ครับ
อืมได้กลิ่นสามอย่างเลยนะ coconut ด้วยอะ
ใช่ครับ
เออแจ่มครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้กลิ่นของทั้งสามอย่างแล้วมันแยกออกด้วยนะ
อ่ะ ทีนี้ลองอีกด้านนะ
เออว่าเป็นกลิ่นของสามอย่างนี้อีกด้านหนึ่งครับมี option เสริมพวกนี้แตะน้ำเชื่อมมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันก็จะมีความหวานเพิ่มเพราะว่ามันเป็นรสชาติของน้ำเชื่อมและแถมเวลาเราแตะปากผ่านจุดที่เราจะชิมเนี่ยมันได้น้ำเชื่อมเข้าไปก่อนแต่ผมว่าไอ้ตัวรสชาติของน้ำค็อกเทลเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะบางทีถ้าสมมุติว่าคุณไม่ชอบหวานมากมันจะเป็นรสชาติของผลไม้เสียเป็นส่วนใหญ่ผมว่าจะเหมาะกว่า
ใช่ครับ
บางคนถ้าไม่ชอบหวานนี่ผมก็แนะนำว่าอาจจะไม่ต้องมีน้ำเชื่อมก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะใช้ผงไอ้ขนมที่ว่านี้โรยแทนใช่ไหมครับโรยหน้าเวลาเราดื่มเข้าไปมันก็มีอันนี้ติดกลั้วๆเข้าไปเคี้ยวนิดๆก็เหมือนมีเนื้อ
ใช่ครับ
แจ่มครับ
โคโค่บานานี่
ลองครับ ตามไปดูสูตรแบบละเอียดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์นะจ๊ะ